สวัสดีค่ะ ภัคจิราการ์เด้นค่ะ วันนี้น้อยหน่าก็พาพี่ๆมาทำนะคะ น้ำรดราดบอนสีกันอีกแล้วค่ะ วิธีง่ายๆค่ะ เอาเป็นว่าราดตอนเช้าตอนเย็นเขียวสดชื่นกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็นะคะ สิ่งที่เราจะใช้ก็มีอยู่ในครัวเรือนของเราค่ะ ไม่ยุ่งยากไปค่ะ ไปทำกัน วันนี้ที่น้อยหน่าจะพาเพื่อนๆพี่ๆทำนะคะ ก็นี่ค่ะนะคะ กาแฟนะคะ1ซองแบบนี้เลยค่ะนะคะ ก็จะกาแฟเนี่ยก็จะช่วยไล่แมลงนะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ากาแฟจะมีกลิ่นนะคะกลิ่นเหม็นไหม้นะคะ ที่แมลงไม่ชื่นชอบเนาะแล้วก็นะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มีวิตามิน B นะคะ B3 และ B12 นะคะ ก็ช่วยให้พืชเนี่ยค่ะสดชื่น แล้วก็มีนะคะผงชูรสนะคะ หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เมื่อละลายน้ำแล้วพืชก็นำไปใช้ได้เลยค่ะนะคะ ก็มีแค่3อย่างนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอากาแฟเนี่ยค่ะนะคะ ละลายก่อนเนาะ กาแฟจะใช้เป็นนะคะ 3 in 1 ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะ เม็ดกาแฟที่คั่วแล้วก็ได้นะคะ ได้หมดเลย กาแฟแบบไหนก็ได้นะคะ เอาที่เพื่อนๆพี่ๆมีค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนชงเราจะได้กลิ่นว่า มันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้อะค่ะ เพื่อนๆนะคะ มีกลิ่นเหม็นไหม้เนาะ ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปในน้ำแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ไปสัก2ฝาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ไปสัก2ฝานะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ละลายน้ำปุ๊บก็นะคะนำไปใช้ได้เลยนะคะ พืชดูดซึมไปได้เลยนะคะ ช่วยให้พืชเนี่ยค่ะ ใส่ไป1ช้อนแบบนี้นะคะ เพื่อ ก็จะช่วยให้พืชเนี่ยค่ะนะคะ แตกหน่อแตกยอดได้ไวนะคะ ใบใหญ่นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ช่วยขับไล่แมลงด้วยนะคะ ช่วยไล่แมลงนะคะ พอรดไปกลิ่นกาแฟก็จะอยู่โคนต้นเนาะ มันก็จะมีกลิ่นไหม้นะคะทำให้แมลงเนี่ยค่ะ ไม่มาใกล้ เพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ถ้าใครไม่ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้เนาะก็เก็บไว้ใช้คราวหน้าได้นะคะ เก็บไว้ใช้ครั้งหน้าได้เหมือนกัน ไปค่ะ เราไปราดรถกันค่ะ นี่จ้ะมัคควานรังสรรค์ราดรถไปเลยจ้า นะคะ หงเหิน ราดรถไปเลยค่ะ ของขวัญนะคะราดรถไปเลยนะคะ ม่วงมงคลนะคะ ราดรถไปเลยจ้า นี่ค่ะราดรถไปเลยเพื่อนๆก็จะช่วยให้นะคะบอนสีของเราค่ะนะคะสดชื่นแข็งแรงนะคะแม้ไม่มีแดดเนาะ นี่ค่ะราดรถไปเลย แล้วก็จะช่วยให้ก้านเขาแข็งแรงนะคะเพื่อนๆก้านแข็งแรงใบใหญ่แล้วก็แมลงไม่รบกวนจ้านะคะ เร่งการเจริญเติบโตแตกหน่อด้วยจ้า เราก็ราดรดกันแบบนี้นะคะทุกๆ5วันนะคะเพื่อนๆ5หรือ7วันนะคะ ราดรดเป็นประจำเนาะก็จะยิ่งบอนสีเนี่ยค่ะนะคะ แตกหนอแตกกอแบบไม่หยุดนะคะแล้วก็ใบใหญ่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลง นะคะ วันนี้ก็หวังว่านะคะคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะให้กับพี่ๆที่ชื่นชอบการรักบอนสีนะคะ ภัคจิราการ์เด้นไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ